สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับบูธผลิตภัณฑ์ใหม่กันนะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเหมาะมากๆค่ะสำหรับท่านที่กำลังมองหาตัวช่วยดีๆนะคะ ในการดูแลร่างกายค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นี้นะคะ Giffarine เซเว่น บี พลัส ไฮ ซี แอนด์ โคลีน ตัวนี้เนี่ยมีวิตามินซีสูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ หนึ่ง เม็ดเนี่ยให้วิตามินซีถึง หกสิบ มิลลิกรัมด้วยกันนะคะ ซึ่งวิตามินซีเนี่ยมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ นอกจากมีวิตามินซีแล้วเนี่ยในนี้นะคะยังมีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง ด้วยกันค่ะ ที่สำคัญเนี่ยให้โฟเลตสูงด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังไม่พอค่ะ ยังใส่โคลีนเข้าไปด้วยนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยรับประทานวันละ สอง เม็ดด้วยกันนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับคุณน้องหนูๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นเม็ดเคี้ยวค่ะ รสชาติอร่อยมากๆ เคี้ยวเพลินแน่นอนค่ะ ส่วนรหัสและราคานะคะ จะแปะไว้ให้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ ซื้อได้ที่สำนักงานธุรกิจทั่วประเทศนะคะ หรือติดต่อนักธุรกิจกิฟฟารีนได้เลยค่ะ